เดี๋ยวเราจะมาเปิดดามารุนะคะ แล้วก็มาทดสอบฟังเสียงดามารุอันนี้กันนะคะว่าเสียงเป็นอย่างไร อันนี้เป็นขนาดอยู่ที่ 12 cm นะคะ 12 เซน นี่เลย โอเค เสียงเป็นไงบ้าง โอเคไหมคะ นี่เลย อันนี้ดามารุนะคะ ส่งตรงจากประเทศเนปาลนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจสำหรับอันนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,250 บาทนะคะ น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับรอบนี้ แล้วเดี๋ยวรอรอบหน้านะคะ ตอนนี้กำลังนำเข้า 13 เซนถึง 14 เซนเข้ามา จะมีความขนาดใหญ่แล้วก็โอเคนะคะ งานเนื้อไม้ก็จะแข็งแรงขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะ นี่เลย ส่งมารีวิวให้ชมค่ะ